สวัสดีครับทุกท่านครับอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็มาให้ชมต้นบอนสีแม่พันธุ์อีกแล้ว To be continue ต่อจากเมื่อวานนะครับ อันนี้เป็นบอนสีมณีล้อมเพชร ทุกท่านดูเหอะ มณีล้อมเพชรนี่เหมือนจะเป็นกระแสมาอีกแล้วนะครับ มีคนตามหาอีกแล้ว <laughs> เออบอนสีช่วงนี้ก็มีกระแสกันเรื่อยๆนะครับเนาะ มณีล้อมเพชรต้นนี้คือสวยมากนะครับ เป็นแม่พันธุ์ ยังไม่มีหน่อนะครับ ผมมาแยงดูแล้วยังไม่มีหน่อเลย เออ ถ้ามีหน่อนี่น่าจะราคาดีอยู่นะครับ เนี่ย สวยครับมณีล้อมเพชรต้นเนี้ยด่างสวยมาก ซื้อมาก็นานแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวก็จะมาเติมน้ำสักหน่อย นี่ครับ เอามาให้ชมบอนสีเนาะเวลาเลี้ยงบอนสีแล้วเราชมบอนสี เจอบอนสีสวยๆอ่ะ มันก็จะ มีความสุขมากนะครับ ดูครับ โอ้โหด่างสวยมากเนาะ ซื้อไปเลี้ยงกันของเบิดชัยก็ยังไม่ค่อยมีอ่ะมณีล้อมเพชรช่วงนี้ เดี๋ยวขอดึงดูหัวก่อนนะครับเนาะ ว่าหัวมันจะโตไหม โอ้น่าจะโตแล้วนะครับ เนี่ยเปอร์เวอร์ใหญ่แล้วนะครับ เนี่ย <laughs> ผมก็จะดึงออกนะครับอ่าใบไหนที่ มันอันนี้เราก็จะดึงดู นี่ เปอร์เวอร์นะครับเนาะ เนี่ยใหญ่มากใหญ่มากดูครับผม นี่ครับใบไหนที่มันไม่สวยผมก็จะดึงทิ้ง ผมว่าอันนี้น่าจะลงหัวแบบเขี้ยวเยอะแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยว ปล่อยปล่อยปล่อยให้น้องแบบ สร้างหัวแล้วเขี้ยวเยอะๆก่อน ผ่าออกมาจะได้สวยเหมือนแม่ นี่เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับ นี่คือบอนด่างอีกต้นหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ ทุกท่านสำหรับผมนะครับเนาะผมมองว่าบอนต้นนี้น่าสะสมมาก กับบอนสีที่มีชื่อว่า อ่าหลวงตาเมือง <laughs> เกือบลืมชื่อ หลวงตาเมืองนะครับ นี่ครับทุกท่านด่างสวยอะ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน น้ำนี่ต้องเอาออกนะเนี่ย ไม่งั้นก็ ใบเขาจะอันนี้นะครับ นี่ครับหลวงตาเมืองด่างสวยอะทุกท่าน ดูครับด่างสวยมาก สวยเนาะโอ้โห นี่แหละครับบอนสี <laughs> เลี้ยงไว้นะครับเนาะผมก็เอาขังในกระโจมไว้แบบเนี้ยนะง่ายๆดีนะครับ ง่ายมากนะครับ ขังในกระโจมเนี่ยง่าย ๆ เลย กะจะผ่าหัวก็อีกหลายต้นหลวงตาเมืองนี่ ต้นแม่อีกอีกอีกกระโจมหนึ่งอะมีหน่อนะครับ แต่ยังไม่ได้แกะดูเลย วันนี้ขี้เกียจ <laughs> เนี่ยครับเนาะ นี่คือหลวงตาเมืองนะครับ หลวงตาเมืองนี่จะด่างแบบนี้ เนาะจะคล้ายๆกับอมรแต่อมรจะเข้มกว่านะครับอมรรัตนโกสินทร์จะเข้มกว่า หลวงตาเมืองจะ มีความเขียวเยอะกว่าด้วยนะครับเนี่ย สวยงามอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่น่าสะสมนะครับทุกท่าน ถ้าใครจะรอสวนเบิดชัยนี่เดี๋ยวรอก่อน <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะครับเนาะ ผมจะคัดแม่พันธุ์ไว้สวยๆแบบนี้นะครับเอาไว้มาแบ่งปันต้นลูกให้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นกันบ้าง มาครับทุกท่านต้นนี้ชื่อว่าบอนสีอมรรัตนโกสินทร์นะครับต้นนี้ก็เริ่มโตแล้วดูด่างแบบ ผ่าครึ่งอ่ะด่างฮาร์ปมาเลยนะครับเนี่ย อมรรัตนโกสินทร์เนาะ เป็นแม่พันธุ์นะครับก็เลี้ยงไว้นานแล้วล่ะ <laughs> ก็ยังไม่โต เป็นแม่พันธุ์เดี๋ยวผมจะไล่ตัดใบที่ไม่สวยทิ้งไปนะครับเนี่ยสวย อมรรัตนโกสินทร์สวยครับผมเป็นบอนแบบ ทรงดีอะทรงไม่ยาว ทรงไม่ยาวแล้วก็ทรงออกแบบดีๆนะครับเนาะใบเรียงแบบ เรียงกันสวยมากนะครับดู ใบนี่จะเรียงกันสวยเลยนะครับ อมรรัตนโกสินทร์เนาะ ใบหนาๆทุกท่านใบจะหนาๆ แข็งแรงมาก ดูครับ สวยงาม เลี้ยงไปเถอะครับบอนสีเลี้ยงแบบสวยๆนะครับเอามาดู แล้วก็เราจะมีความสุขนะครับเนาะ <laughs> ถึงมันจะเป็นแบบ เป็นอะไรแบบที่แบบโอ้โหมันสิ้นเปลืองเหมือนกันนะแต่มันก็มีความสุขอะ <laughs> มันสิ้นเปลืองเราก็ว่าไปนู่นนะครับเนาะ นี่ครับ สวยๆบอนสีด่างอะด่างแดงๆดำๆอะไรแบบนี้ผมชอบนะครับนี่ก็เลี้ยงจนฟอร์มสวยแล้วล่ะ อมรต้นนี้คือแบบสวยอะสวยจัดเลยนะครับทุกท่าน สวยแบบโอ้โหเนาะ เวลา มาดูอะไรสวยๆงามๆเนี่ยรู้สึกว่าพลังใจนี่แบบ สุดยอดเลยนะครับ เอาเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับมาครับสุดท้ายเราก็มาจบกันที่ตู้นี้เหมือนเคย <laughs> ตู้ที่เราภูมิใจนำเสนอมาก โอ้สีเลิกงามนะครับเนาะตู้นี้นะครับสีเลิกงามนี่ใบเขาหล่นแทบจะหมดแล้วนะ <laughs> นี่ เขาลงหัวนะครับอันนี้ก็งอกมาโอ้สีเหลืองอร่ามเลยนะครับสีเลิกงาม เหลืองสวยอ่ะทุกท่านดู อันนี้ก็หลวงตาเมืองนะครับเดี๋ยวหาตัดใบทิ้งนะครับเนาะ นี่ก็โวคาโน่นะครับ แล้วดูเอ่อหลวงตาเมืองมีหน่อนะครับต้นนี้นี่ไง ออกหน่อ แล้วก็เป็นลูกไม้แล้วก็มันมีล้อมเพชรต้นนี้คือแบบ ใบสุดท้ายใบนี้สวยมาก อ่าพรรัตนะนะครับก็ยังไม่ได้แยกหน่อ หน่อแต่ละหน่อด่างสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะเดี๋ยวมาแยกหน่อเปิดแบ่งจองกันนะครับพรรัตนะไม้แรอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสม แล้วก็เป็นเก้าทับนะครับ เก้าทับต้นนี้น่าจะลงหัวเพราะว่าใบใหม่ออกมา เล็กๆนะครับเนาะเดี๋ยวจะได้ผ่าหัวแล้วล่ะ นี่ครับบอนลงหัวก็เยอะนะครับอันนี้ก็เป็นโรสนะครับไม่ด่าง แต่ใบอื่นด่างอยู่เดี๋ยวต้องรอลูกนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอดึงผักขะแยงพวกนี้ออกก่อนนะครับ เนี่ย โอ้โห ดูสิ <laughs> มันมาออกอะไรตรงนี้ นี่ก็เป็นเพชรพระนครนะครับ ทุกท่าน เพชรพระนคร เพชรพระนครแล้วก็หลวงตาเมืองนะครับ ด้านใน ทำไมใบมันกุดดูดแบบนั้น แล้วทุกท่านดูต้นนี้ มีลูกครับผม นี่ ต้นนี้มีลูก นี่ <laughs> ด่างสวยด้วย เออ ต้นนี้ อันนี้เป็นศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองแผงนะครับ แผงป้าย แผงป้ายเลย แล้วก็ดูลูกเขาป้ายนะครับ ดูครับลูกเขาป้าย อุ้ย เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อน แล้วก็ จะเอาตั้งชื่อนะครับ เป็น ตั้งผมจะตั้งชื่อว่า พ่อเลี้ยงเชียงรายนะครับเนาะ <laughs> มันมีเศรษฐีสุพรรณใช่ไหม เศรษฐีนู่นเศรษฐีนี่ใช่ไหม เอาภาษาเหนือเลย พ่อเลี้ยงนะครับเนาะ พ่อเลี้ยงเชียงรายนะครับ นี่ เออเออ <laughs> เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอเก็บลูกเขาไว้ก่อนนะครับสำหรับพ่อเลี้ยงเชียงรายเนาะ ผมมี ผมได้ ผมได้ชื่อแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะผ่านะครับ ผ่าแล้วก็ เก็บต้นแม่ต้นอะไรไว้นะครับ แยกหน่อผ่าแล้วก็เก็บต้นแม่ไว้ นี่พ่อเลี้ยงเชียงรายได้ชื่อแล้ว เอาละครับวันนี้เนาะเบิดชัยบอนสีก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ อันนี้คือ โวคาโน่นะครับ ต้นนี้ด่างแบบนี้นะครับ ด่างสวยครับทุกคนทุกทุกท่าน โอ้แล้วก็ดารานพรัตน์ผมก็มาซุกอยู่ในนี้ เนี่ยครับเนาะบอนสีมันโตมันก็จะทับถมกันนะครับ เดี๋ยวก็ได้เวลาที่จะเอามา ขยายพันธุ์นะครับ เอาลูกเอาหลานเข้ามาเลี้ยงมา เออมาแบ่งปันแล้วนะครับอันนี้ก็ราศีสิงห์นะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ วันนี้ยังไม่ได้แบ่งปันบอนสีนะครับ เอาบอนสีแม่พันธุ์สวยๆมาให้ท่านชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ